การเโสดาบันยังมีปัญญาน้อยเพียงตัดได้เพียงอารมณ์รู้สึกว่ามีความตายเป็นปกติชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงแล้วก็มีความไม่ประมาทในชีวิตคิดสร้างความดีไว้เสมออันนี้เป็นกิจอันหนึง่ง ที่การที่จะเข้าถึงความเป็นประสงดาบันตัวยอย่างที่แล้วมาก็ได้แก่เปสก,การีธิดาเพื่อรูกษาคนนายช่างหก <c oughs> นันบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทราบแล้วในวันก่อนมีการเที่ยะเป็นพระสดาบันได้นั้นองค์สมเด็จโตทรงทันทรงตัดว่าต้องตัดสังโยตสามรายการคือสก,กาญทิฐิ เห็นว่าแต่ภาพร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราหรือ<ม>บางท่านตามพระบาลีที่กล่าวว่าพิจณาหินขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ<ม>ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราแต่ว่าความจริงขันห้านี้พวกเรามักจะรวมตัวไว้ในคําว่าร่างกาย <c oughs> ก็มีร่างกายเป็นสําคัญแต่กําลังเขาบรสมดาบันน้นตับได้แค่นิดเดียวคือมีความรู้สึกว่าชีวิตจะต้องตายเท่านั้นยังไม่ถึงก็ปรดเปลื้องว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริงเท่านี้บวังว่าคงไม่เป็นการสุดวิสัยเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญ <c oughs> ิงที่เพึงทําให้เข้าถึงได้ วันนี้ก็เห็นจะไม่พูดกันถึงเรื่องการไม่สงสัยในคำสั่งในคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรเพราะว่าการที่เรานึกถึงความตายเราเชื่อพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าเราไม่สงสัยในคาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตอนนี้ไปก็ไปจับสังโยตัวที่สามคือศีลปพตปรามาตย องสมเด็จพระรรมโลกกน,นาาทรงตัสว่าพระสโสดาบันจะต้องมีศีลบริสุทธิ์สำหรับศีลนิบรรดาท่านพุทธบริสัท์ผู้รับฟังมีทั้งพระมีทั้งเอนมีทั้งครวาส <c oughs> ีการรักษาศีลก็จะต้องเป็นศีลเฉพาะของแต่ละเพศพระคือสีขาบทสองรอยี่สิบเจ็ดรวมทั้งอภิสมาจารย์ด้วย สำหรับสมณเณรมีสิขาบทสิครวมทั้งเสกขิยวัตอีเจติห้าเป็นแปดสิบห้าสำหรับครวาสก็ต้องมีสินห้าบริสุทธิร์รวมทั้งพรมิหารสี่ด้วยอยา่างนี้จริงจะช่วยให้มีสินบริสุทธิ์อันนี้สำหรับสินเ <c oughs> ขาเว้นกันแบบไหน ินี้ที่จะขาดหรือไม่ขาดอยู่ที่เจตนาเป็นสําคัญเราต้องไม่มีเจตนาเพื่อทาลายชีวิตสัตว์หรือทรมานสัตว์ให้รับความลําบากความจริงการทรมานสัตว์ให้รับความลําบากไม่ถึงกับสิ้นขาดแต่รู้สึกว่าสิ่งจะทะลุไปเสีแล้วมันไม่ขาดแต่ว่ามันทะลุข้านลงเข้าเราที่ไม่ขาดแต่เป็นรูรุนมันจะดีหรือ ฉะนั้นจริงควรยังลดเว้นเสียทั้งหมดคือทั้งไม่ทําให้ขาดด้วยแล้วก็ไม่ทําให้ะลุด้วยคือไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็ไม่ทรมานสัตว์ <c oughs> นอกจากไม่ฆ่าไม่ทรมานแล้วเราก็มีอารมณ์จิตเมตตาสงเคราะห์มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าสัตว์กับเรามีสภาวะเสมอกันคือม,มีความต้องการในความสุขไม่ต้องการในความทุกข์ ต้องการในความเกือ้อกูลซึ่งกันและกันแทนที่เราจะฆ่ากลับมีความเมตตาความรักกรุณาความสงสารถาตมารูส้สึกสันดใจเห็นว่าท่นนานบุญใดแสดงความรังเกียจในสัตว์เห็นเขาแล้วหนักใจมากแลวสลดใจมากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าสัตว์กับเราเราก็สัตว์มีสภาวะเหมือนกัน มีความหิวมีความกระหายมีความต้องการทุกอย่างเหมือนกันไม่เมื่อความรู้สึกมันเหมือนกันอย่างนี้เราจะไปนั่งรังเกียจกันเพื่ออะไรดังเกลียว่าร่างกายเขาสัตว์สกปรกอยากคายตำชา้าร่างกายของเราล่ะมันดีกว่าสัตว์ตรงไหนสัตว์มีอุจาระเราก็มีอุจาระ สัตว์มีปัสาวะเราก็มีปัสาวะสัตว์มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเราก็มีเหมือนกันสัตว์กินของสดที่ข่าวเราก็กินของสดข่าวเหมือนกันสัตว <c oughs> ์ต้องการเสพกามเราก็มีความปรารถนาในการเสพกามเหมือนกันแต้ว่าสัตว์ฆ่าคนน้อยแต่คนฆ่าสัตว์มาก สั์เบียดเบียนคนมีน้อยแต่คนเบียดเบียนสัตว์มากอย่างนี้ใครคนจะรังเกียจใครมนุษย์คือเราคนร,รังเกียจสัตว์หรือว่าสัตว์จะคนร,รังเกียจเรานั่งนลกนั่งพิจารณาดูให้ดี <c oughs> ว่ามนุษย์มั่จะยกย่องตัวเองอยู่เสมอว่าเป็นสัตว์เสริฐแต่เลือกแท้จริงๆแล้ววันหนึ่ง วกปลาทูปลาเล็กและปลาใหญ่ฆ่าคนตายกี่คนแม่คนฆ่าสัตว์ตายวันละกี่ตัวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วนางเราจะมานั่งรังเกียจสัตว์เพื่อประโยชน์อะไร <c oughs> แต่ย้วว่ากันไปเราเองสิมันความร้ายกว่าสัตว์มากนี่เราจะไม่พูดกันในข้อนี้แล้วก็พูดกันเฉพาะในข้อที่ว่าเรา มีความต้องการไม่ตาปราณีสัตว์เราไม่รังเกียจในสัตว์ก็แล้วกันเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทรมานสัตว์ <c oughs> มีความรู้สึกว่าสัตว์กับเราเป็นเพื่อนเกิดแก่จิตตายเหมือนกันอย่างนี้สบายใจดีไหมถ้าเราอยากจะฆ่าเขาถ้าเขาจะฆ่าเราเขาบ้างเราจะมีความรู้สึกยังไง เราไม่ต้องการสัตว์ตัวเล็กเล็กเช่นอยู่ขอเลือดเราหยดเดียวเราโกรธตีซะจนตายมีค่าของชีวิตของสัตว์ทั้งยังไม่มีราคาข่งงวดไม่มีใครรับรองชีวิตซะเลยเป็นอนันว่าความร้ายแรงของคนมีความร้ายแรงยิ่งกว่าสัตว์ทำไมเราจะต้องเป็นนั่งรงเกียจสัตว์ว่าเป็นสัตว์ชช่นเหลวสัตว์ทีฉนนะ่ฉัน จะยกย่องตนเองว่ามานุษย์เป็นสัตว์ท่านดีสัตว์เสริฐหนักใจตอนนี้เขาพูดตรงๆว่าหนักใจไม่ทราบว่าจะแก้ไขย,ยังไงใช่มีความรู้สึกดีไปกว่านี้เป็นอันว่าท่านันหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีเราปฏิบัติเพื่อความเป็นประโยนดาบันเราก็ต้องมีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารไว้เป็นที่ตัง้ง เราก็ไม่ยอมทำลายชีวิตสัตว์ไม่ยอมกานแกล้งให้สัตว์ได้รับความลำบากมีความปรับลิ่มใจเมื่อม,มีโอกาสได้สงเคราะห์สัตว์ให้มีความสุขนี <c oughs> ่เป็นข้อที่หนึ่งสำหรับศีลข้อที่สองข้อว่าอธินาทานการลักการขโมยทรัพย์สินของบุคคลอื่น ความจริงทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยแล้วก็มีชาวบ,บ้านที่ไหนที่เคยประกาศทางหนังสือพิมพ์ประกาศทางวิทยุแจกใบปลิวและโฆษณาและขยายเสียงว่าทรัพย์สินของฉันมีมากขอท่านอนหลายจะมาช่วยกอบโกยทรัพย์สินของฉันไปโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจจะมีที่ไหนบ้างก็ได้อาตมาชีวิตอย่างน้อย แต่ว่าชีวิตที่เกิดมาผ่านมาที่ยังไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็เ,เป็นอนุว่าเท่าดีทราบคนกนดีสัตส์คนดีไม่ต้องการให้เรายื้อย่างทรัพย์สินของเขาเรามีความรู้สึกชนใดเขาก็มีความรู้สึกฉันนั้นมีความต้องการในทรัพย์สินของบุคคลอื่นเราจะทำลายได้วยวิธีไหน ทราสเร็จด้วยจอมไตรทรงตัดว่าการอยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นนั้นเป็นเรื่องจากความโลภเป็นสําคัญการที่เราจะทําลายความโลภให้หมดไปแล้วก็ต้องมีการให้ทานเป็นการต่อต้านกับความรู้สึกน,นั้นความรู้สึกอยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเป็นของตนเราไม่เอาละเราไม่ต้องการอยากได้ทรัพย์สินของเขา แต่ว่าเรากลับให้ทรัพย์สินของเราให้เป็นประโยชน์แก่บ,บคุคคลอืน่นนี่เป็นปฏิปทาเพื่อก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระโสดาบันเจนว่าพระโสดาบันทุกท่านพอใจในการสงเคราะห์เป็นการทำลายโลภความโลภไม่มีความทะเยอทะยานอยากได้ทรัพย์สินส,สมบัติของบคุคคลอืน่นมาเป็นของตนแต่ว่าพระโสดาบ,บันอย่างร,ำร่ำรวย เรว่าการธรรมา,ากินโดยปกติท่านเรียกว่าสัมมาชีวะอันนี้พระพุทธเจา้าไม่ทรงตำหนิและไม่ทรงถือว่าเป็นความโลภความโลภในที่นี้เป็นการถือเอาทรัพย์สินที่บุคคลอื่นให้โดยไม่ชอบทรรเท่านั้นนี่การแก้แก้ตัวนี้แก้โลภตัวนี้ก็ต้องกมีการให้ทานเป็นเป็นกำลัง การให้ทานที่จะมีขึ้นได้ก็ราศัยจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารนี่เป็นอนุภาถ้าเรามีเมตตาความรักมีเมตตาความสงสารก็คมสินได้สองสีข่ขาหมดแล้วต่อไปองค์สมเด็จพระบทัทฑิตแก้วทรงแนะนำว่าโทษแห่งความทุกข์หรือเหตุแห่งความทุกข์ข้อที่สาม ไม่ว่าการเมตสุมมชาจารการละเมิดชีวิตและการละเมิดความรักในบุคคลอืน่นข้อนี้เรามีความเข้าใจว่าแย่งสามีเขาแย่งพัญญาเขาเป็นการเมตสุมมชาจารเดินเมื่อแทนอะองสมเร็จพระพิชิตามารทรงตรัสว่าสามีเขาก็ดีพัญญาเขาก็ดีลูกเขาก็ดีหลานเขาก็ดีเลงเขาก็ดี ยากเขาก็ดีคนรับใช้คนดีคนอยู่กับผู้บังคับบัญชาคนดีทั้งหมดนี้ถ้าไประมิดโดยที่ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ปกครองเขาไม่รู้ปิดามาันดาไม่รู้เพะนั้นไม่อนุญาตเขาผู้น,นั้นมีโทษเป็นการมเออันนี้ต้องวัดให้หมดยินดีแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียเท่านั้นจึ่จะถูกต้องตามังหวะแห่งการรักษาศีล เพื่อความเป็นประโสดาบันนี่ความรู้สึกอย่างนี้เราจะทำยังไงดีไม่ดีเห็นคู่ครองของบุคคลอืน่นมันน่ารักน่าปราสนาน่าร่วมรักใจจริงๆจะเป็นท่านชายก็ดีท่านหญิงก็ดีมันนึกถึงตัวเราก็แล้วกันว่าเขากับเราผู้เป็นเจ้าของย่อมมีความรู้สึกเสมอกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาทำลายคนรักของเราและบทตรสายของเราโดยที่เราไม่เห็นชอบด้วยฉันใดคนอื่นทั้งหลายเขาก็มีความรู้สึกฉันนั้นอดใจยอมรับนับเือซึ่งกันและกันใช้เมตตาความรักกรุณาความสงสารบุคคลผู้เป็นผู้ปกครองว่าเขากับเรามีความรู้สึกเหมือนกันในตอนนี้ท่านเรียกว่าสันโดษ ยินดีแต่เยพราะคู่ครองของตัวตนนั้นหักอารมณ์ข่มใจเข้าไว้เพื่อการสัมผัสระหว่างเพศไม่ได้สร้างให้คนมีความสุขตลอดการตลอดสมัยถ้าทำผิดเจงหวะเข้าไปล่วงละเมิดคนรักของบุคคลอื่นเขาเข้าหรือที่เขาหวงแหนชีวิตเจสัน้นตัวเองก็จะมีแต่ความเดือดร้อนก้อนี้องค์สมเด็จพระชินวนวรเตรีทรงแนะนาให้ละเสีย เราจะมีความสุขข้อดีใสข้อดีสีส่มุสาวาทองสมเ็จพระบรมาโลกกันนาถให้ปรารบว่าเราเองต้องการไหม่าคนอื่นเขาจะมาโกหกมดเท็จในเรื่องที่เราต้องการความจริงอันนี้ก็จะมองเห็นได้ว่าทั้งท่านชายและท่านหญิงก็ไม่มีไม่พึงปรารถนาเราไม่ต้องการชั้นใดเขาก็ไม่ต้องการชั้นนั้น นอกจากคำโุสมมาวาดวาจาที่ไม่ตรงกับความจริงแล้วองค์สมเด็จพระบรมทิพแก้วให้ระงับเทอคำคือคำหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟังวาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นเขามีแต่ราวเสิ่งนะละกันเพอเจอเดีวไหลวาจาที่ไร้ไประโยชน์ พูดแล้วไม่เกิดประโยชน์อันนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงแนะนําให้ละเสียรวมความว่าทิ้งทั้งหมดนี้เราเองเราก็ไม่ต้องการเมื่อเราไม่ต้องการแล้วใครเขาะจะต้องการข้อดีห้าองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงแนะนาให้ละจากการดื่มสุราเรมีไรเพราะแปลว่าพราะว่าเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาท ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าตามปกติเราก็เมาอยู่แล้วถ้าเราไปดื่มสุรามีไรปราสาท์มันจะฟันเฟือนทำลายทรัพย์สินที่เรามีอยู่โดยใช่เหตุและเป็นเหตุให้บุคคลอื่นเขาเหยียดหยามโดูถูกดูหมิ่นคนดื่มสุรามีไรไม่เป็นที่นิยมของคนดียังมีอยู่บ้างก็สำหรับคนเลวเท่านั้นคือว่าเ,เลวเท่ากันเขาก็ดีเขาก็นิยมกันเอง คนที่ดีนี่เขาไม่นิยมพูดอย่างนี้คนจะไม่ถูกใจคนดื่มสุร,รายก็ช่างไปไรยเวลาพูดกันเฉพาะบุคคลที่ต้องการความเป็นประสงดาบันเท่านั้นสิ้นห้ารายการสำหรับครวัตโองงสมเด็จพระบรมโลกกะน,นาถือว่าเป็นปกติศินที่คนทุกคนต้องการสำหรับพระสำหรับเนงก็จงระวัง ท่านจงอย่าถือว่ามีสินสองร้อยี่สิบเจ็ดมีสินสิบหากว่าสินห้าสิขาบทใด,ดสิขาบทหนึ่งท่านพลาดก็สแสดงว่าสิขาบททั้ง 7, เจ็ดสองร้อยี่สิบเจ็ดสิขาบทและว่าสิขาบทสิบของท่านไม่มีเลยแล้วของเล็กยังรักษาไม่ได้ของใหญ่จะรักษา,าได้ยังไงเป็น่อนัว่าท่านทั้งหลาย การที่จะเข้าถึงความเป็นรบนโซดาบันสิ่งสําคัญที่สุดก็คือศีลรักษาศีลเส้ไม่ขคงทำนองจิตให้ทรงอยู่อย่างนี้เราจะเห็นตัวอย่างสาวกโคองสมเด็จพระบรมครูเวลามีน้อยยกตัวอย่างมาแค่ในน้อยอย่างนางโคจุตราสาวใช้เขาว่านางสามาวาดี ในตอนต้นนี้นานขงขโมยค่าดอกไม้ของพนายวันละสี่ตำลึงเพราะว่าพนางสามาวดีได้รับความเมตตาจากพระเจ้าเทีนบรมกษัตริย์เริ่มบาทเท้าเธอทรงพระเจทานค่าดอกไม้วันละแปดตำลึงโกจุตราสาวชาววางังใกล้ชิด เม่รับใช้ให้เปซื้อดอกไม้ก,ก็ว่ากันเสียคนวันละสี่ตำลึงสี่ตำลึงวันละครึ่งของผลที่ให้ไปต่อมามันนางได้ฟังเทศขององค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสนาเทศจบที่บ้านในะบ้านคนนนายมาลาการก็ปรากฏว่าน,นางนั้นได้เป็นบสุนดาบัน เมื่อเป็นบรรโสดาบันแล้ววันทัพตะว,วันนั้นเป็นต้นมานางก็เลิกโกงค่าดอกไ้นี่ได้รู้ว่าคนที่เป็นมรรโดาบันนั้นเขาไม่ละเมิดศีลห้าจริงๆไอ้อันหนึ่งในเรื่องเดียวกันสำหรับการรักษาศีลยิ่งกว่าชีวิตนี่ก็ได้แก่คณะเข่าขนางสาม,มาวดีก็มีคุจุตราเป็นอาจารย์ เมื่อกลับมาถึงพระราชฐานพนางสาม,มาวันดีเห็นดอกไม้มากขึ้นเท่าตัวจึงถามว่าวันนี้พระราชาทรงพระราชทานค่าดอกไม้จะฉันเพิ่มรือยังไงเมงขุจิตราก็บอกว่าไม่ใช่แป่เจ้าพระราชทานเท่าเดิมแต่วันก่อนๆน,นี่มอมฉันโกงแค่ครึ่งหนึ่งซื้อมาครึ่งหนึ่งนี่คนนี้เป็นว่าโสดาบันนี้เขาก็ไม่โกหกด้วยเขาพูดตามความเป็นจริง พนางสามมาวด,ดีถามว่าวันนี้ทําไมจึงไม่เอานางก็บอกว่าไม่เอาแล้วฟังเทศจากองค์สมเด็จพระปฎิบเถี่้วท่านบอกว่าบาปเป็นความชั่วพนางสามอาวด,ดีขอให้เธอเทศให้ฟังพร้องเลยหญิงห้าร้อยเขาพูดกันลัดลัดเธอเทศไท้ฟังจบเดียวก็ปร,ปรากฏว่าหญิงทั้งหมดเป็นเบสร,ารดาบรรหมด ในขณะนั้นเองที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตยังอยู่ในประเทศนั้นวันหนึ่งพันนางมาคันธยามีความริษยาในในพันนาสามาวดีกับคณะที่บำรุงพระพุทธเจ้าจึงตั้งใจใจะเข่งฆ่าพันนาสามาวดีกับยีิงห้าร้อยคนให้หมดเพราะสนใจกับองค์สมเด็จพระบรมสุคตเธอไม่เลื่อมใส พน,นางยังได้เอาให้อาให้เอาไก่เป็นไปให้พนพนาสามาวดีแกงมาให้พระราชาม <c oughs> ีขอนเล่ากันแบบล,ลัดๆเป็นการประกอบเรื่องพน,นางสาม,ามีพร้อมดีหญิงห้ารอยได้ฟังข่าวว่าพระราชาต้องการเสเวยแกงไก่แต่ว่านําไก่เป็นมาให้หนายก็บอกว่ารับไม่ได้ก้ฉนันรักษาสินค่าสัตว์ไม่ได้ ท่าบอกว่าเป็นคําสั่งผู้ราชาอาจจะต้องถึงตายนางก็บอกก็ไม่เป็นไรถ้าฉันจะตายเพราะทรงศินบริสุทธิ์ฉันยอมรับเป็นอนันว่านางก็ไม่ยอมฆ่าสัตว์ไม่ยอมฆ่าไกน่นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเจนว่าความเป็นเบร์โสดาบันนี่มีความมั่นคงในศินจริงๆอย่างนานงโคจุตรานั่น เขาไม่ยอมนำเอาทรัพย์สินที่มันบรรณาสามาวด,ดีให้ไปซื้อดอกไม้ที่เคยโกงไว้วันละสี่ตำลึงเขาก็เลิกโกงเมื่อไม่โกงแล้วก็ไม่โกหกหมดเ็ตแล้วต่อมาคณะข้าวนาวสามาวด,ดีทั้งหมดอาจจะมีโทษถึงประหารชีวิตเพราะขัดคำสั่งของพระราชาแต่ตว่าพ้นนางทั้งบรรดานางทั้งหมดมีญิด ห้าร้อยคนถ้ามีพระนางสามาวดีเป็นประธานก็กล้าที่จะยืนยันว่าเราจะไม่ยอมฆ่าไกาาาา่เพราะว่าเราก็เคารพในองค์สมเด็จพระบรมลโลกนาถจะตายก็ตามทียอมรักษาสีลยิ่งกว่ารักษาชีวิตเี่แลบบรรดาท่านางหลายผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไหนไหนท่านก็ประกาศตน คารับในองค์สมเด็จพระทศพลบรมสารสันดา,ส,าสัมมาสัพพุทธเจ้าแล้วแล้วก็ต้องการความเป็นวรสนดาบรนคือเป็นของความสุขขั้นต้นในพระพุทธศาสนาขอบัรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทนนุนนาจนพายการรักษาสังโยชน์ข้อทีสามคือทำลายอารมณ์ที่รับจิงใจได้แก่สีรับรตาปรามาด การเป็นผู้ทำลายสินจงอย่ามีแกจิตใจเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงมีความมั่นใจในการรักษาศินและจงเชื่อว,ว่าท่านผู้มีศินบริสุทธิ์นั้นย่อมมีความสุขทัในชาติปัจจุบันและสัมราราคร คือคนที่มีเสียงโดยสุดชาตินี้ก็มีความสุขเมื่อตายจากชาตินี้แล้วเกิดไปในชาติใหม่ก็มีความสุขขึ้นที่ว่าความทุกข์ใดๆที่จะมีปัจจัยเกิดจากศีลไม่มีสมบัติบรรดาท่านพุทธบริษัทอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการที่จะแนะนํากันก็หมดแล้ว ต่อจากนี้ไปขรนตนบรรดาท่าน่้งหลายที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระไปรทีแก้วจงใช้อิริยาบทตรามสมควรนั่งปฏิบัตินั่งคัตมัดนั่งพับเพียบนั่งห้อยขากับเก้าอี้เจเองกายบนเตียงนอนหรือขึ้นทั้งข้างล่างจะยืนหรือจะเดินจงกรมก็ได้ให้ทรงใจนึกถึงศีลไว้สเสมอที่เราเรียกว่าศีลานุสติกรรมฐา,าน แต่ว่าสีลานุสติกรรมฐานจะทรงอยู่ได้นานก็เพราะอาศัยมีพรมีหารคือเมตตากุณาทั้งสองด้าการคงอยู่ด้วยอย่าช่วยอารมณ์ใจของท่านเป็นเอกาตารมเรามองดูเวลาสําหรับการที่จะพูดกันก็หมดแล้วต่อจากนี้ไปขบรรดาสาวกโะอ,องสมเด็จพระบรมทิพแก้วโยปมปฏิบัติตามประทมคําสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระจินวรแนะนามาตามที่กล่าวแล้ว จนกว่าจะถึงการเวลาอันสมควรของท่าน